เวลาที่กำหนด
มาครับผมเพื่อนๆก็ลงทีมเหมือนเดิมนะครับผมเล่นเป็น M สี่ Mod ศูนย์นะครับผม BASKETBALL มาใหม่นะ เหมือนเพื่อนจะยิงไปแล้วหลับหนึ่งคนนะ ผมคิดว่ายังมีตัวยังไม่เกิดนะครับผมเพื่อนๆไปใส่กันหน่อย โอเคครับผมได้หนึ่งตัวนะเหมือนด้านหน้าจะมีนะเพื่อนเมื่อกี้ มันจะไม่ได้หรอกตัวนี้ไปเรา อ้อมกันหน่อยนะ เขาจะอยู่เกิดเหมือนเดิมแหละเพื่อนด้านขวามือเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย โอเคครับผมตายคู่นะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
แพ้ไปครับผม
ภารกิจล้มเหลว
ยิงไปสองตัวอยู่รอบนี้ ไปครับผมเพื่อนบุกเลย โยนระเบิดนำทางนะ ลงล่างกันหน่อยเอ้า โอเคครับผมได้สองตัวเอ้าโอ้เอเอก็มาครับผมเพื่อน เหมือนห้องนี้จะไม่แบนโอ้โหเล่นมีดไล่ฟันเขาอย่างนี้ก็หลับแน่นอนอยู่แล้วครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แพ้อยู่แล้วครับผมถ้าเอามีดไล่ฟันอย่างนี้นะ โอ้โหหากระสุนไม่เจอเพื่อนกระสุนไปไหนเมื่อกี้ ทำไมไม่ไปกับเป้าผมเลย เก็บสองครับผมเหลือเหลือหกสิบสามนะตอนนี้ ฟาร์มาดก็มีครับผมเอเอก็มาครับผมตอนนี้ คือต้องเล่นให้ได้แหละ เหมือนเขาจะอยู่บนนะเห็นเขาโยนระเบิดแสงอยู่ โอ้โหโดนพกครั้งเดียวหลับเลย ด้านหน้า โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่คุณรับชัยชนะนะครับผม เหมือนเดิมครับผมเพื่อนปาระเบิดนำทาง แสงไปเลยสองลูก บุกเลยครับผมเดินหน้าเต็มกำลังทีนี้ เฮ้ยเหมือนมีคนยิงเพื่อนด้านซ้าย อะไรอะไรเพื่อน โอ้โหฝั่งผมหลับหมดแล้ว ด้านหน้าผมด้านหน้าโอ้โหฟาร์มาดก็มีครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วิ่งกลับมาทำไมล่ะเพื่อน นึกว่าจะหลุดไปแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โหโดนพกเต็มๆไม่ตายครับผมเพื่อน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โดนสามวีด้วยเมื่อกี้แผ่นดินไหว เหมือนเดิมครับผมไประเบิดนำทาง ไปล่างเลยนะเพื่อน โอ้ โดนแสงครับเมื่อกี้ โคตรนาน โอ้เก็บสองเลยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยด้านหลังมา โอเคหัวแตกครับผม อือหือ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เอเอครับผมเพื่อน สองตัวเลยทั้งเอทั้งฟาร์มาครับผมรอดยากแล้วอย่างนี้
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
แพ้ไปนะครับผมเพื่อน
ภารกิจล้มเหลว
อาจจะยิงไม่ได้เยอะนะ อยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับผมเล่นกับ เอฟ ซี เหมือนเดิมครับผมรอบนี้ ไปครับผมเข้าเกิดเลย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยสามวิ คนนี้ชอบเล่นสามวิ เฮ้ยเลือดเหลือสองเลยทีนี้เพื่อน โอ้อย่างนี้ก็อ้อมหน่อยละกัน ยิงเขาโดนอยู่สองนัดนะ โอ้โหเพื่อนน่าจะยิงให้โดนนะเมื่อกี้ซากนะตัวนั้น
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไประเบิดแสงนำร่องครับผมนำทาง ลงล่างเลย โอเคได้หนึ่งตัวพอนะ หลับเลยครับผมแพ้อีกแล้วครับผม
ภารกิจลุล่วง
เฮ้ยชนะนี่ว่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ระเบิดแตกนะครับผมเพื่อน มา วิ่งชนเลยครับผมเพื่อนบุกเลยรอบนี้ เฮ้ย นึกว่าจะไม่ตายนะ ได้มาหนึ่งตัวครับผมมาแอบรอเลย เขาวิ่งขึ้นมาหาด้านซ้ายเนี่ย สามวิมา ต้องมีตัวเล่น เอ เอ แน่นอนครับผมด้านหน้าแหละ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ไปแสงไปแล้วครับผม ไม่เห็นเลย โอ้โหยิงไม่ตายครับผมเพื่อน เออได้ เอ พี อยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่ไงครับผมเอเอ ฝั่งผมแล้วเนี่ย <laughs> เอาเรื่อง ปืนสุดโกงนะครับผมเพื่อนตายโคตรเร็ว ถ้าไปบวกระยะใกล้นะ โดนแสงครับผม แสงบนนี้เยอะนะ โอเคครับผมได้หนึ่งตัว สองตัวครับผมโอ้โหแสงอีกแล้ว แสงฝั่งผมหรือฝั่งเขาไม่รู้เนี่ย เฮ้ยด้านล่าง ถ้าได้ยินอย่างนี้โดดลงใส่เลยครับผมเพื่อนไม่หวังหวังยิงได้นะ เลือดเหลือห้าสิบครับผมใส่ลูกกระสุนให้พร้อม ไปครับผมพร้อมแล้วก็ลุยครับผมทีนี้ ลงล่างเลย เอ้าเพื่อนไม่เห็นจริงๆหรือเพื่อนนะ เอาให้ได้เพื่อนเอาให้ได้สักตัวตัวเดียว
ทีมของคุณพ่าย
ทีมคุณพ่ายแพ้นะครับผม ผมระเบิดทำชิงกันหน่อยนะเผื่อมันได้นั้นเพื่อน อ๋อได้ระเบิดครับผม ไม่ได้ยินเสียงด้านซ้ายมืออยู่นะ ด้านล่างแน่นอนเพื่อนเยอะ เห็นเขาบวกกันอยู่ โอ้ยขออีกนัดเดียว เออได้อยู่ ลมจัดเลย เฮ้ยเสียดายอะคนนั้นไม่ตายครับผมเพื่อน โอเคผมได้หนึ่งตัวเฮ้ยน่าจะเหมาเลยเพื่อน
ทีมของคุณพ่าย
ทีมคุณพ่ายแพ้อีกแล้วครับผมเพื่อนฝั่งผมอยู่ เลขสี่ครับผมตอนนี้ บุกเลยทีนี้ เฮ้ยเพื่อนโอ้โหน่าจะไปแอบนะวิ่งออกมาทำไมอ่ะ ด้านหน้าด้านหน้า โอ้โหเพื่อนยิงไม่ได้ครับผมเมื่อกี้ อยู่เหลี่ยมครับผม ด้านหน้า สองตัวเลยหืมได้ เอ พี ด้วย ภารกิจล้มเหลวครับผม โอ้โหฝั่งผมไม่ฟื้นเลยทีนี้ มันจะแพ้แล้วครับเพื่อน โอ้โหเจอ เอ เอ ดีนะที่เขายิงผมไม่โดน ยิงโดนถักๆครับผม เข้าโมงกันหน่อยนะ โอ้โหเดินปืนบอมเด้งขึ้นบนฟ้าเลยเพื่อนเมื่อกี้ แพ้ไปครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆกันนะครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้